สวัสดีครับ พบกับช่อง Lone Wolf วันนี้เรามีสิ่งดีๆ มามอบให้เหมือนเช่นเคยครับ จุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง Small Step Big Impact ผมเชื่อว่าหลายๆ คนในที่นี้อาจจะเคยมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน สุขภาพ ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน แต่เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมมันถึงยากจัง ทำไมเราถึงผัดวันประกันพรุ่งอยู่เรื่อย ทำไมไฟที่เรามีในตอนแรก มันถึงได้มอดลงไปอย่างรวดเร็ว บ่อยครั้งที่เราคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวที่ยิ่งใหญ่ ต้องลงทุนเยอะ ต้องใช้พลังเยอะ ต้องทำอะไรแบบหักโหม ซึ่งนั่นแหละครับ คือกับดักที่ทำให้เราเริ่มต้นได้ยาก และล้มเลิกไปง่าย ๆ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาทำความเข้าใจแนวคิดที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่เรียกว่า Small Step Big Impact หรือก้าวเล็กๆ สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ครับทำไมก้าวเล็กๆ ถึงสำคัญ ลองจินตนาการถึงภูเขาที่สูงตระหง่านดูสิครับ การจะพิชิตยอดเขาไม่ใช่เรื่องของการกระโดดครั้งเดียวไปถึงยอด แต่เป็นการก้าวเดินทีละก้าวอย่างต่อเนื่อง ก้าวเล็กๆ ที่เรามองข้ามไปนี่แหละครับ คือรากฐานสำคัญของการเดินทาง การเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ มีข้อดีหลายอย่างเลยครับ หนึ่ง ลดแรงต้านในใจ เมื่อสิ่งที่เราจะทำมันเล็กมากพอ สมองเราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากหรือน่ากลัว ทำให้เราเริ่มต้นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ สอง สร้างโมเมนตัม พอเราได้ลงมือทำอะไรบางอย่างสำเร็จ แม้เป็นเรื่องเล็กๆ มันจะสร้างความรู้สึกดีๆ และเป็นแรงผลักดันให้เราอยากทำสิ่งต่อไป เหมือนลูกบอลที่ค่อยๆ กลิ้งลงเนิน มันจะเร่งความเร็วขึ้นเองครับ สาม สะสมเป็นนิสัย การทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยสร้างนิสัยใหม่ๆ ให้กับเราโดยไม่รู้ตัว และเมื่อนิสัยเหล่านั้นถูกสร้างขึ้น มันจะทำงานโดยอัตโนมัติ ทำให้คุณไม่ต้องใช้พลังงานในการตัดสินใจ หรือต่อสู้กับตัวเองมากนักครับ ตัวอย่างของ Small Step Big Impact มาลองดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกันนะครับ เรื่องสุขภาพ แทนที่จะตั้งเป้าว่าจะออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมง ซึ่งอาจจะดูหนักไปในตอนแรก ลองเปลี่ยนเป็นจะเดินรอบบ้าน สิบ นาที หรือจะลุกขึ้นยืดเส้นยืดสไตล์ทุกๆ ชั่วโมงดูไหมครับ แค่ สิบ นาที หรือแค่การลุกจากโต๊ะ ก็ดีกว่าการไม่ทำอะไรเลย และเมื่อคุณเริ่มทำ คุณอาจจะอยากเดินเพิ่มเป็น สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที และในที่สุดมันก็อาจจะกลายเป็น หนึ่ง ชั่วโมงในอนาคตก็เป็นได้นะครับ เรื่องการพัฒนาตัวเอง แทนที่จะตั้งเป้าว่าจะอ่านหนังสือให้จบเล่มในวันเดียว ซึ่งฟังดูเป็นไปได้ยาก ลองเปลี่ยนเป็น จะอ่านหนังสือ สิบ หน้าก่อนนอน หรือจะฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองวันละ สิบห้า นาที การสะสมความรู้ทีละนิด มันจะค่อยๆเติมเต็มตัวคุณครับ เรื่องการเงิน แทนที่จะบอกว่าจะเก็บเงินให้ได้ล้านบาทภายในปีนี้ ซึ่งอาจจะสร้างความกดดัน ลองเริ่มต้นด้วย จะบันทึกรายรับรายจ่ายทุกวัน หรือจะเก็บแบงค์ห้าสิบ บาทที่ได้มา ก้าวเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยให้คุณเริ่มมีวินัยทางการเงินที่ดีขึ้นครับ เรื่องการตื่นเช้าสำหรับหลายคน การตื่นเช้าดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ยากแสนยาก แทนที่จะตั้งนาฬิกา ปลุกให้เช้าขึ้นกว่าเดิม สอง ชั่วโมง ลองตั้งให้เช้าขึ้นแค่ สิบห้า นาทีไหมครับ แค่ สิบห้า นาที คุณก็จะมีเวลาจิบกาแฟสบายๆ เตรียมตัวอย่างไม่เร่งรีบ หรือแม้แต่ได้ใช้เวลาสั้นๆ ทบทวนแผนประจำวัน ซึ่งจะส่งผลดีต่อจิตใจของคุณตลอดทั้งวันครับ เริ่มต้นวันนี้ด้วยก้าวเล็กๆของคุณจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันเกิดขึ้นจากการสะสมก้าวเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอครับ อยากให้ทุกคนลองกลับไปคิดดูว่า ในชีวิตของคุณตอนนี้ มีเรื่องไหนบ้างที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลง หรืออยากจะพัฒนาให้ดีขึ้น แล้วลองคิดถึงก้าวแรกที่เล็กที่สุด ที่คุณสามารถทำได้ในวันนี้ดูสิครับ แค่ส่งข้อความไปหาคนที่คุณห่างหายไปนานแล้ว หรือแค่จัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบขึ้นนิดหน่อย หรือแค่ปฏิเสธขนมหวานหนึ่งชิ้นวันนี้ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องรอให้มีแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยม ลองเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ที่คุณรู้สึกว่าทำได้แน่ ๆ ในวันนี้เลยครับ เมื่อคุณได้ลงมือทำก้าวแรกนั้นแล้ว คุณจะพบว่าพลังของการเปลี่ยนแปลง จะค่อยๆ ก่อตัวขึ้นในตัวคุณเอง และก่อนที่คุณจะรู้ตัว คุณก็จะเดินทางมาไกลเกินกว่าที่เคยคิดไว้แล้วครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ แล้วอย่าลืมว่าทุกการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ